เมื่อจอยเผลอดันไปแตะหนังสือเวทมนต์ จากนั้นก็ถูกพาตัวยังป่าเหนือจินตนาการนี่คือเจ้าหญิงน้อยนามว่าจอยจากค่ายให้วันครับ
ไป และ มี
จอยได้รับพลังจากคีนัว พลังแห่งความสัมพันธ์ ระหว่างเจ้าหญิงกับดอกไม้ โดยได้เรียนรู้คาถาเวทมนต์จากดอกไม้ต่างๆ ที่เธอพบเจอทำให้การเดินทางในครั้งนี้ เป็นการเดินทางที่สุดแสนจะพิเศษสำหรับเจ้าหญิงจอยส์เลยครับ story ชวนฝันสุดๆเลย และตัวนี้เป็นตัวที่เบนชอบที่สุดเลยครับ ผ่านมากี่ตัวแล้วครับเนี่ย และน้องตัวนี้กำลังบรรเลงเพลงของโชแปงและ detail ของตัวหูนั้นเขาทำออกมาให้น้องดูเหมือนเป็นเอลฟ์น่ารักไปดูตัวต่อไปกันครับ และน้องตัวนี้เขาถือกวางน้อยอยู่ในมือด้วยนะครับ และใบหูที่เหมือนเอลฟ์นั้นก็ดูเหมือนจะเอาไว้ฟังเสียงของสายลมอะไรแบบนั้นเลยครับ
อะไร
และเบนชอบผิวสัมผัสของน้องตัวนี้มากๆเลยครับ น้องเป็นผิว matte ทั้งตัวเป็นตัวเดียวใน
และ
box เลยครับ เพราะว่าเขาตั้งใจออกแบบตัวนี้มา
ออก
ให้น้องเหมือนตุ๊กตาเจ้าหญิงไงครับ และตัวสุดท้ายตัวที่เบนเล็งไว้ตั้งแต่แรก
เป็น
ๆ เลย และรูปแบบของสีโดยรวมได้รับแรงบันดาลใจจากป่าต้องมนครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงแห่งป่า ครบแล้วครับทั้ง 6 ตัว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับน้องจอยในซีรีส์นี้ และเบนลืมบอกไปเลยครับว่านี่เป็นซีรีส์ที่ 2 ของน้องแล้วนะครับ ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิยายความ fairy tale ก็พุ่งตัวออกไปยกบล็อกกันได้เลยครับ